สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ เราก็มาเข้าครัว พอเห็นแม่กำลังเข้าครัวว่าจะทำเมนูปิ้งเห็ดนะคะ ทุกคน น้องไอรินก็รีบวิ่งมาช่วยเลยค่ะ น้องไอรินมาช่วยแม่เสียบไม้ แม่ไม่มีไม้ยาวนะ ก็เลยใช้ไม้จิ้มฟันไปก่อน พอได้อยู่นะ เพราะว่า
อีกแล้ว
พอไม่ให้มันตกจากตะข่าย เพราะเราจะไปปิ้งใน
อ้าว
เตาอบเนาะ เตาอบของเราก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูน้องอลินก็แบบ ยกมา แม่ก็เลยช่วยยก เพราะว่ากลัวมันหกค่ะ มาถึงที่ปิ้งแล้วนี่เป็นหม้ออบลมร้อนแบบนี้นะ มันสามารถปิ้งพริกปิ้งกระเทียมปิ้งเห็ดได้
หนูก็ปิ้งได้อยู่นะ
แล้วมันปิ้งปลาได้ด้วยเนาะอลินเนาะ นี่
ใช่หนูกินปลาเผาทุกวันเลย
เราจะตำน้ำพริกตำเห็ดเนาะ ตำแจ่วเห็ดกินกับ
เออโอเค
ปิ้งปลาเนาะ
หนูก็ช่วยแม่นะ
หมุนแรงๆหมุนอีก
ใช่ ไอรินก็ช่วยแม่เลยนี่
ช่วยแม่หมุน
หมุนและน้องไอรินก็จะมาทำไข่เจียวด้วยนะคะ
หนูกลัวมันตกใส่หน้าเลอะหน้าอีก
น้องไอ
คั่วออกเลยคั่วออก
อ่ะ
น้องไอรินขอทำเองเลยเนาะ แม่ก็เลยให้ไอรินทำเองตอกไข่เอง จะบอกว่าครั้งที่แล้ว
หนูตอกไข่เองเป็นแล้ว
จะบอกว่าครั้งที่แล้วนั้นไอรินตอกนะคะ มันแบบ
โดนเต็มหน้าเลย
<laughs> มันกระเด็นใส่ตรงหน้าหัวอยู่ลิ้นเปียกด้วยเนาะไอรินเนาะ
ใช่ไข่มันเลย
เออเก่ง
<laughs> เปียกหมดเลย เราจะทอดไข่4ฟองเนาะ เพราะเรามี4คน กินคนละ1ฟองก็พอเนาะไอริน
มีน้องไออุ่นด้วย
มีน้องไออุ่นด้วย อ่ะ น่าจะอร่อยมากๆเลยแหละ ไข่เจียวฝีมือไอรินวันนี้น่ะ
แม่ช่วยจับมือหน่อยนะ
ไป
ทำไมอ่ะ กลัวมันเค็มเหรอ
ใช่กลัวมันเค็ม
ฮะ
พอน้องไอรินตั้งใจทำจริงๆนะคะ ทุกคน น้องไอรินก็ทำเป็นอยู่นะนี่ แต่ก่อนนะ ถ้าคนแบบนี้มันจะหกเลอะเทอะออกมาตรงแบบ
อืม เฮ้ยเกือบคว่ำ
ถ้วยเลยนะ <laughs> เพราะน้องไอรินคนแรงเกินไง แล้วก็จะมาใส่น้ำมัน เราใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ
เอา จับมือทำไมล่ะเอ้า
น้องไอรินไม่กล้าเทเองอะ ให้แม่เทให้ โอ้เยอะมาก <laughs> กินน้ำมันเข้าไปเต็มๆแต่ไม่เป็นไรน้ำมันมะพร้าวดีหน่อย
ว้าว หลายโพดบาทนี้
<laughs> หรือเปล่า
เออ
คิดไปเองนะคะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อน
นี่น้องไออุ่นก็ตื่นนอนแล้วนะ
อืม
น้องไออุ่นเพิ่งตื่นนี่ นอนรัดแรงค่ะทุกคน รู้จักว่านอนรัดแรง <laughs> นอนรัดแรง เพิ่งจะตื่นนะคะ ตื่น น้องไอรินก็คือแบบอะไรเนี่ย เต้นไปด้วย <laughs> เต้นไปด้วย เล่นไปด้วยอะ ตอนนี้แม่ก็มาตำเห็ดนะคะ น้องไอรินกับไออุ่นก็คืออยากจะมาแย่งแม่ตำแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ แต่แม่ไม่อยากให้ตำนะ กลัวมันเข้าตา แต่ก็ไม่เคยเข้าสักทีนะ <laughs> ถ้าแบบเคยเข้าตาสักครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คงจะแบบไม่อยากทำกันแล้ว แต่ดีที่แบบระวังอยู่ก็เลยไม่ได้เข้านะคะ
โอ้โหทิ้งแรงจัง
น้องไออุ่นนะจ๊ะ ก็จะมาล้างแก้วมังกรค่ะ
เอ้ยน้ำมูกก็ไหล
แก้วมังกรก็ได้มาจากนู่นแหละตลาดค่ะทุกคน
เออ
ช่วงนี้นะคะแก้วมังกรก็คือแบบ
โอ้ย หมดยัง
ถูกแล้วนะ 3 โลร้อย 4 โลร้อย 5 โลร้อยก็มีทุกคน แล้วแต่ขนาดวันนั้นไปตลาดก็
โอ้ยกิ้ง โอ
เลยแวะซื้อนะคะทุกคน
้
เห็นป้ายเพิ่นติดบอกว่า
โอ
5 โล้ร้อยเนาะ
เก่ง
ก้อยก็เลยแบบเข้าไปซื้อ แต่จริงๆ5 โลร้อยอะมันลูกเล็ก
เอาเปียกหมดแล้วทำไมทำตัวเองเปียกอ่ะ
ก้อยก็เลยเลือกเอา อันนี้นะ 4 โลร้อย
หืม
ลูกใหญ่หน่อย
เปียกหมดแล้วอ่ะ
น้องไออุ่นก็ล้างนะคะ เปียกไปแล้ว
เอาล้างแล้ว
<laughs> ทำตัวเองเปียกไปแล้ว เปียกหมดเลย เปียกทั้งตัวเลยค่ะทั้งอะไรนะ
ล้างนี่ล้างนี่ ล้างล้างนี่
พระแก้วมังกรด้วย
อ่ะ
<laughs> และแล้วนะคะ ก็จะมาตำแจ่วเหมือนเดิม <laughs> ตำแจ่วมะเขือนะ ใส่พริกหยวก มันก็เหมือนพริกธรรมดานี่แหละทุกคน แต่ว่าเปลี่ยนเป็นพริกหยวก มาใส่แทน แล้วก็จะใส่พริกผงนะคะ ทุกคน อร่อยมาก